สวัสดีครับผมวิถีบ้านๆพามาชมการทำตัวยึดกับตัวเสาเป็น stay นะครับผมในการยึดนะตัวนี้เราจะเทพร้อมตัวพื้นนะครับผมตัวนี้ก็จะมีการเจาะเข็มฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ ใช้เหล็กเจาะยึดกับตัวเสาอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ฮะ ให้ไขว้กับตัวเสาเลยนะครับผม ล็อกข้างในด้วยแล้วก็เชื่อมไม่ให้ตัวเหล็กมันจะหลุดออกจากตัวเสานะ แบบนี้ได้นะครับผมเราใช้เหล็กเก้ามิลในการเชื่อมทำเป็นตัวปลอกต่างๆนะ นี่ครับผม ความห่างก็อยู่ที่เมตรกว่าๆนะครับผม ประมาณเมตรห้าสิบนะจากตัวเสารั้ว มาเมตรห้าสิบครับ นี่ครับผมเราใช้ในการเชื่อมยึดไปเลยนะครับผมไม่ต้องผูกนะเชื่อมได้ แต่เราจะเทพร้อมตัวพื้นเลย นะครับผม การเชื่อมยึดตัว stay ยึดตัวเสาไว้นะครับผมไม่ให้ตัวเสาล้ม ทำแค่นี้ได้นะครับผม เพราะว่าตัวเสาเราตกลึกประมาณเมตรกว่าแล้ว เรายึดแค่นี้ก็อยู่นะครับผมเพราะว่ามีตัวเข็มฝั่งนี้แล้วนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ผม ช่างกด ช่างกดนะครับผม เราจะยึดทุกเสาเลยแบบนี้นะไม่ให้ตัวเสามันล้ม เทไปพร้อมตัวพื้นเลยนะครับ เนี่ยการยึด stay นะครับผมในการ ไม่ให้ตัวเสา ล้มกั้นดินด้วยนะครับผม ทุกตัวนะครับ เนี่ยเจาะยึดแบบนี้นะครับผม กำลังเริ่มไล่ทำตัว stay ยึดนะครับผมเราใช้ตัวเหล็กเก้ามิลก็พอนะครับผม วิ่งไปเลยสี่เส้นนะฮะ สี่เส้นตัวนี้วิ่ง ตัวนี้เข็มก็จะสองตัวนะครับผม นี่ฮะ ใครที่ต้องการจะทำตัวกั้นดินต่างๆนะครับผม พื้นที่ใหญ่ๆเราก็จะทำตัว stay ใหญ่นะครับผมแล้วแต่พื้นที่ต้องดูพื้นที่ก่อนนะตัวกันดินต่างๆต้องดูพื้นที่ก่อนนะคะต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่า ตัวกันดินจะ กันได้มากขนาดไหนนะครับผมอันนี้ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผมเนี่ย ขอบนอกนะ ตัวแผ่นพื้นกั้นดินเราใช้แค่ตัวสองแผ่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นแผ่นสำเร็จขึ้นมาสามแผ่นนะเราจะมีตัวระแนงยึด อีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวระแนงโชว์นะครับ สนใจที่จะทำตัวกั้นดินต่างๆนะหรือรั้วบ้านนะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมโทรเข้ามาได้นะครับผม สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ นี่นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นรั้ว แบบก่อเอานะครับผมไม่ทนนะหักหมดเลยนะครับผมก่อนหน้านี้ใครที่ชมคลิปแรกๆนะครับผมที่ผมลงไป ตัวรั้วเก่าก็ พังหมดนะโดนดินดันพังหมดเลยนะครับผมตัวนี้เราใช้ตัวแมคโครในการกด กดลงและขุดลงด้วยนะ นี่นะครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ